บางท่านบางคนอยากจะขึ้นลงด้านหน้าก็ทำได้ นะช้างก้มหัวลงต่ำๆนะครับเหยียบงวงหรืองาขึ้นก็ได้กระโดดก็ได้นะครับ Two ways that second way get on and off from the front, right and jump step on top and just get strong abilities again like our hands and fingers. อ้าวนี่ตอนนี้ ช้างนี่นะครับท่านผู้ชมงวงเขา ไม่ต้องเรียกว่าประโยชน์มีเยอะแยะ เกินคำบรรยาย <laughs> นะ ที่สำคัญก็หยิบจับอาหารเข้าปากครับเนาะเป็นมือและนิ้ว มาตอนนี้ใช้เก็บตะขอนะครับ หยิบจับได้ทุกอย่างนะครับท่านใดไม่เชื่อเอาแบงค์ร้อยมาวางขอบรั้วดู <laughs> ไม่คืนนะครับ <laughs> หยิบแล้วเสร็จส่งให้ควานเลย <laughs> โอเค
มันทำอะไร
ช้างกลางวันก็อยู่แถวนี้นะกลางคืนก็นอนหลับครับ 3 to 4 hours short time in the forest.
นอนนอน
Okay, I will take it back here every morning short time mostly lie down. ช้างนอนตะแคงนะครับ
หลับไปแล้ว
เหมือนสุนัขและแมว
ไอตัวนี้ยังไม่หลับ
นะ 4 ชั่วโมงน้อยมาก นะครับส่วนใหญ่กิน กิน15 ชั่วโมงไม่อยู่นะเกินนะครับ นี่เวลานอนก็มีอาการกรนมีผายลมนะมีครบ นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ช้างป่วยหรือบางครั้งอาจจะยืนหลับหรือยืนพิงต้นไม้นะครับ โอ้โหเวลา <laughs> ลุกขึ้น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เวลาลุกต้องเหวี่ยงขาหลังครับ ไม่งั้นไม่ขึ้นครับน้ำหนักเป็นพันโมเมนตัมต้องเหวี่ยงนะครับผมไม่งั้นไม่ขึ้นนะ
เหวี่ยงว่า
2 3อนุบาล 2เก็บขยะครับใบตองและเคลาง
เหวี่ยงว่าเวลาตื่นอะ แม่น้อยเหวี่ยงขา ด้วย
rubbish into the trash can ใบตองเคลาง เก็บขยะลงถัง นะครับ ใบตองเชือกที่มีโบนี่มาจากราชบุรีนะครับส่วนเชือกด้านหน้านี่เป็นเกิดที่นี่นะลำปางนะครับ เขลังนี่ นะครับรอบบ่ายนี่ดีหน่อยท่านผู้ชมผมชอบมากเลยละอองน้ำหรือฝนเทียมนี่เราให้ช้างนะผมชอบมากนะช้างก็ชอบนะครับ นี่เพราะเป็นลานแสดงกลางแจ้งนะครับเนาะแดดร้อน ขอบคุณมากครับ thank you เคลา
กินน้ำเก็บขยะ
ต่อไปนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเชือกที่ พิเศษกว่าเชือกอื่น ด้านหน้าของเรานะครับ พิเศษตรงไหนเพราะว่าเธอกำลังท้อง
บีมดูมันเปิดก๊อกน้ำเองอะ
นะ อายุของเธอ 17 นะครับอยู่ปวช
นี่
2 อาชีวะ ไม่ได้เรียนแล้วเพราะท้อง
เปิดก๊อกน้ำเอง ปิดเองด้วยเห็นไหม
นะครับนะท้องได้ประมาณ 13 เดือนละ
ไอตัวนี้ไง ไอตัวมีโบ
อีกประมาณ 7-8 เดือนก็คลอดละ
ครับ
นะครับนะ 20-22 เดือน
ครับ
Hat on Busan Wanali 70 years apologize first ก่อนสวมขออนุญาตคนเมืองขอห้องขอ
นู่นนู่น
แล้วตัวนี้มันทำอะไร
สุมาเจ้า ขออนุญาตเจ้า
ยัง
ช้างที่นี่เราก็นะครับแน่นอนนะ เขารู้จักควานเขาแต่ว่าหน้าผากตอนนี้ โอ้ผ่านนะครับ thank you เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
ตบมือด้วย
คำว่านาลีแปลว่าป่าไม้แนวป่าชื่อของเธอ
โน่นโน่นโน่น
ตกไม่ได้
หลายท่านจะสังเกตว่าตอนนี้เธออ้วนแล้วนะครับ เป็นลูกเป็นท้องแรกนะเป็นลูกเชือกแรกของเธอนะ เอายกไปได้ด้วย bye bye thank you นะ ไปละ นะครับ เมื่อก่อนนี้เธอยังไม่ท้องนี่หุ่นเธอไม่ขนาดนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นไรอะ
ตอนนี้เริ่มกลมแล้วครับ เวลากินก็จะกิน 2 เท่าเพื่อลูกด้วยนะครับ
นู่น มันทำอะไร
เหมือนคนนะครับ หน้าอกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะตอนนี้หน้าอกใหญ่ละนะครับ เตรียมนมให้กับลูกนะ
การแสดง
โอเคต่อไปนะครับ ผมเคลางและใบตองยังไม่ไปไหน ยังคาบไม้กลิ้งไม้ให้เราดูนะครับ โอเคเคลาง and ใบตอง with their basic training, which is smaller with their strong organs. And now, do you know trunk is no bone inside, almost 80,000 muscles? Okay, strong and flexible. Breath and smell pump the water for doing shower, battle, and catch the things. นะครับก็
ดูดิบีมมันทำอะไร
งวงช้างนะครับ ก็ใช้เป็นประโยชน์เยอะแยะนะ เป็นมือนะครับ หยิบจับสิ่งของหายใจดมกลิ่น ดูดน้ำเป็นปืนฉีดน้ำเล่นสงกรานต์นะครับ หอมแก้มได้หมดนะหยิบจับของป้องกันตัว
แล้วทำไมอันนี้มันมาถึงหนูได้อะ
นะ ขอบคุณมากค่ะ
มันเป็นละอองมันก็ลอยมาถึงบีมได้
thank you ใบตอง นะครับและก็